สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ ท่าช้างครับเพื่อนๆครับวันนี้จากทริปก่อนๆที่เรามา เที่ยวบริเวณท่าช้างนะครับแล้วก็ เรามี plan ที่จะมาเที่ยวที่อุโมงค์ ลอดถนนมหาราชที่จะข้ามฝั่งไปยังพระบรมมหาราชวังครับ เราจะมาเก็บตกบรรยากาศครับเพื่อนๆเพราะว่า2-3 วันก่อนที่เรามาแล้วเรามาไม่ทันเวลาเพราะว่าเขาปิด อุโมงค์ก่อนเราก็เลยอดพลาดที่จะลงไปเดินเที่ยวที่อุโมงค์ทางลอดนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็มาเร็วขึ้นนิดนึงนะครับเราก็กะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเดินชมบรรยากาศ บริเวณอุโมงค์ลอดถนนมหาราชนะครับที่จะเชื่อมไปยังพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมยังอยู่ที่ท่าน้ำครับเนี่ยเพื่อนๆจะได้ยินเสียงเรือครับเรือข้ามฟากเดี๋ยวผมจะแพลนกล้องให้เพื่อนดูครับเนี่ยฮะ ก็จะอยู่ที่ท่าช้างครับที่จะข้ามไปยังฝั่งศิริราชครับเนี่ยฮะเรือข้ามฟากครับเพื่อนๆครับ ก็จะเก็บบรรยากาศอีกสักพักหนึ่งเราจะเดินที่บริเวณ ท่าช้างนะครับเพื่อนๆครับ ท่าช้างนี่ก็อยู่ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับเพื่อนๆจะเห็นเรือ หางยาวครับ รับส่งผู้โดยสาร วิ่งไปมาระหว่างท่าน้ำบรรยากาศที่ท่าน้ำ ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนช่วงเช้าช่วงค่ำก็จะคึกคักนิดหนึ่งครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพเก็บบรรยากาศ ไปฝากเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ เนี่ยฮะ ก็อย่างที่บอกครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาถ่ายคลิปที่ท่าช้างครับก็เป็น EP ต่อจาก EP ที่แล้วที่เราพลาดโอกาสเพราะว่าเรามาไม่ทันครับวันนั้นเรามา มืดค่ำไปแล้ววันนี้เราก็ถือโอกาสมา ให้เร็วขึ้นครับเพื่อนๆเวลาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณบ่าย 3:29 น.ครับอากาศก็ครึ้มนะครับเพื่อนๆครับช่วงเที่ยงที่นี่ก็จะมีฝนโปรยปลายครับ ก็มีฝนตกลงมาก็จะทำให้อากาศที่ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ก็ คงจะเพลินกับการเดินเที่ยวกันเพื่อนครับ นะครับเพื่อนๆจะเห็นบริเวณท่าเรือครับท่าช้างครับตรงนี้ก็จะเป็นการ รีโนเวทใหม่ก็คือการสร้างใหม่เพิ่งเสร็จใหม่ๆครับเพื่อนๆก็จะมีความสวยงามแล้วก็มีความทันสมัยครับเนี่ยฮะ ท่าช้างครับ เนี่ยฮะก็จะ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆครับเพื่อนๆครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นตึกอาคารเก่าครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ จะเป็น ตัวอาคารเก่าอาคารโบราณ ที่เข้าใจว่าเป็นตึกแบบสมัย colonial ครับเพื่อนๆครับแบบชิโนโปรตุกีสประมาณนี้ฮะ ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ ก็เนี่ยครับบรรยากาศของ ท่าช้างครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนเดินไป เที่ยว ที่ยังถนนอุโมงค์นะครับ เนี่ยบริเวณทางเชื่อมที่จะไป ยังถนนลอดอุโมงค์ท่าช้างครับ เนี่ยฮะบรรยากาศครับเพื่อนๆครับ สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าช้างครับเพื่อนๆครับเห็นไหมฮะช้างสีแดงตัวเบ้อเร่อเลยฮะเนี่ยฮะก็เป็น symbol หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของท่าช้างครับ ก็เราจะพาเพื่อน ลงไปที่ อุโมงค์ใต้ดินเพื่อที่จะข้ามฝั่งไปยัง พระบรมมหาราชวังครับเดี๋ยวช่องจะพาเพื่อนๆเดินชมนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะลงไปที่บันไดเลื่อนตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับเราเดินลงมาที่ อุโมงค์ใต้ดินครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนลงไปดูเดี๋ยวตามมาเลยครับ เนี่ยเพื่อนๆครับอุโมงค์ใต้ดินตรงนี้จะ ค่อนข้างทันสมัยมากครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะอุโมงค์ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์มหาราชนะครับอยู่เกต2นะครับ เราจะลงมาข้างล่างครับเพื่อนๆครับ ด้านล่างก็จะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะเราเดินมา ลงมาด้านล่างก็จะมีโถง ที่นั่งพักเหนื่อยครับเพื่อนๆครับ ก็จะมี ป้ายบอกทางที่จะ ไปครับเพื่อนๆเราก็เดินตามป้ายนี้เลยครับเพื่อน ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่หรูหรามากครับเพื่อนเพื่อนๆนะเนี่ยฮะ ว่ากันว่าด้านในตรงนี้ก็จะมี โซนพิพิธภัณฑ์ด้วยครับเพื่อนๆครับอ๋อเนี่ยฮะ ก็จะมี ภาพ อดีตของ การก่อตั้งเมืองครับเพื่อนๆนะเนี่ยฮะ ฝั่งด้านนี้ก็จะ เป็นภาพอดีตครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะที่จัดนิทรรศการไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน เนี่ยฮะก็จะมี เป็น กำแพง สมัยอันนี้น่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นสร้างขึ้นใหม่ครับเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นของเก่าไว้เนี่ยฮะ ส่วนของเก่า มีการ ก่อกำแพงเมืองครับเพื่อนๆนะเนี่ยกำแพงเมืองสมัยโบราณครับเนี่ยฮะ ก็เป็นอุโมงค์นะที่เปิดให้บริการประชาชนเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 65 ที่ผ่านมาครับเพื่อนๆครับ ก็ใช้อุโมงค์เพื่อลอดถนนมหาราช แล้วก็พร้อมให้ประชาชนได้เข้ามาเยี่ยมชมโซนพิพิธภัณฑ์ แล้วก็โซนจัด แสดงนิทรรศการประวัติศาสตร์ การก่อตั้งเมือง แล้วก็รวมถึงงานสถาปัตยกรรม นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนเดิน ไปข้างหน้าอีกครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทาง เป็นโซนทางขึ้นหรือทางลงอีกด้านหนึ่งครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับบรรยากาศ ของอุโมงค์ เดิน ลอดถนนมหาราชครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ อุโมงค์ทางเดินลอดถนนมหาราชนะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งเพิ่งเปิดให้บริการ แก่ประชาชนทั่วไปเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาครับ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นโซนเข้า เขาเรียกอะไรเป็นการกำแพงเมืองสมัยโบราณครับที่ก่อตั้งกำแพงเมืองไว้สมัยโบราณฮะเนี่ยฮะ ก็จะเป็น ป้อมอินทรรังสรรค์และก็กำแพงเมืองครับเพื่อนๆนะ เนี่ยฮะประมาณนี้ครับ เข้าใจว่ายังไม่สามารถเดินทะลุไปถึงพระบรมมหาราชวังได้ครับเพื่อนๆครับ ยัง ก่อสร้างไม่เสร็จดี ขอโทษครับ ตรงนี้สามารถขึ้นไป เชื่อมทะลุไป วัดพระแก้วได้เลยไหม
ตรงนี้เหรอคะมันก็ขึ้นไปก็ถึงวัดพระแก้วแล้ว
ขึ้นไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ขึ้นจากตรงนี้แล้วก็เข้าไปวัดพระแก้วได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ
มันก็ถึงวัด
โอเคขอบคุณครับ เมื่อกี้ถามนักท่องเที่ยวเขาครับว่าสามารถเข้าไป ขึ้นโซนด้านไหนได้ไหมนักท่องเที่ยวบอกว่าได้ครับ เนี่ยฮะโดยรวมครับ สวัสดีเอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่อุโมงค์ทางลอดถนนมหาราชนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนมาเดินเที่ยวชมบรรยากาศการเดินลอดถนนเป็นอุโมงค์ลอดถนนมหาราชที่จะเชื่อมไปยัง พระบรมมหาราชวังครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนเดินขึ้นไป ทะลุยังพระบรมมหาราชวังครับเดี๋ยวเพื่อนตามมานะครับ เนี่ยครับเราจะเดินทะลุขึ้นมาแล้วครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับเพื่อนครับเราเดินทะลุขึ้นมายังอีกโซนหนึ่งครับที่เมื่อกี้เราเดินลงมาจากถนนลอดอุโมงค์ครับเนี่ยฮะเราขึ้นมาแล้วครับเพื่อนครับ สวบเนี่ยฮะเราขึ้นมา เราก็จะถึงตรงนี้ครับเพื่อนครับ เนี่ยฮะถึงแล้วครับ ด้านหน้าเราก็จะเป็น พระบรมมหาราชวังเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนเข้าไปเดินชม สักครู่หนึ่งนะฮะ สักครู่หนึ่งที่เรามาครับเพื่อนๆครับก็คือฝั่งโน้นครับ ที่เราเดินมาจากท่าน้ำท่าช้างครับเมื่อกี้เราเดินมาลอดอุโมงค์ ใต้ถนนมหาราชตรงนี้มาเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนเดินเข้าไป ด้านในครับเพื่อนๆนะ เดินเข้าไปด้านในครับ เข้าไปเที่ยวยังโซนพระบรมมหาราชวังครับ มาวันนี้เรามาด้วยบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับเพื่อนๆนะเนี่ยฮะ เมฆ ครึ้มฝนครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 3:38 น.ครับ เนี่ยฮะ เรากำลัง เดินเข้ามายังจุด พระบรมมหาราชวังครับ
เข้าไม่ได้นะครับ
อ๋อไม่ให้เขาเที่ยวเหรอฮะ
ถ้าจะเข้าต้องไปเข้าประตูนู้นต้องเดินไปนี่เลี้ยวขวาอ้อมมอนี่ไปครับ ใช่ครับประตูเข้ามันทางเข้าอยู่นู่นครับ
อ๋อ โอเคโอเค เจ้าหน้าที่ไม่ยอมไม่ได้ให้เข้า
ใช่ครับทางนี้ทางออกอย่างเดียวครับ
อ๋อต้องเดินอ้อมไปไกลอีก
ต้องเดินไปเลี้ยวขวาอ้อมมอนี่ไปครับ
อ่า
ทางเข้าอยู่นู่น
ขอบคุณครับ นี่ฮะเจ้าหน้าที่ต้องบอกว่าต้องเดินอ้อมไป หลังมอตรงนี้ฮะหลังมอ ศิลปากรครับแล้วก็ไปเข้าทางด้านโน้นครับเพื่อนๆครับโอเคครับ เดี๋ยวเราต้องเดินอ้อมครับเพื่อนๆครับอ้อมมหาลัยศิลปากรไปนะครับอ้อมไปด้านหลังนะฮะแล้วก็ไปเข้าอีกทางหนึ่ง เมื่อกี้เราเข้าไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางออกครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นเราคงต้องเดินไปอีกสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมหลังมหาลัยศิลปากรไปกันเพื่อนครับเพื่อที่จะ เข้าไปเที่ยวชมยังพระบรมมหาราชวังครับ เรายังมีเวลาเหลือที่จะ ได้เข้าเที่ยวชมอยู่ประมาณสัก อีกเวลาสัก2 ชั่วโมงก็น่าจะปิดแล้วครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ เกือบจะ บ่าย 4 โมงแล้วก็เพื่อนนะ เอาละครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ช่อง adiyaontour ครับกำลังอยู่บริเวณ หลังมหาวิทยาลัยศิลปากรนะฮะเรามี plan ที่จะไปเที่ยวยังพระบรมมหาราชวัง ก็คงจะตัดภาพไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ แล้วก็คลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วไว้เจอกันตรงที่พระบรมมหาราชวังนะครับ บาย